ไปเป็นของเรานะคะขอเสียงปรบมือให้ผู้โชคดีท่านแรกหน่อยค่ะ เดี๋ยวให้ น้องโอมเป็นคนมอบเองเลยนะคะ เย
เรียนเชิญครับผม สวัสดี้ครับ
เป็นเย่แบบกร่อยๆนะฝั่งนี้
ระวังนะครับ
รางวัลแรกวันนี้ได้แบบเมาท์มอยกันสนุกสนานเนาะเหมือนบรรยากาศมันกำลังคลุกรุ่นไปด้วยความสนุกที่เราชมกันไป2ตอนเมื่อวาน ต้องรอติดตามกันค่ะขอบคุณนะคะยินดีด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
เอาละค่ะมาเป็นของรางวัลผู้โชคดีจากน้อง Fluke บ้างดีกว่าเดี๋ยวให้ Fluke ค่อยบอกกติกากับแฟนๆเองเลยนะคะคำถามค่ะ ถามเกี่ยวกับงานบ้างดีกว่าโปรโมทงานสักเล็กน้อยนะแม่จงบอกชื่องานแบบถูกต้องทุกตัวอักษร ลุกแล้วหนึ่งนี่ผู้ฉลาดรอบรู้ ไม่ต้องลุกไปไหนมีบนเวทีก็มี แบบครบทุกตัวอักษร ให้ฟลุกบอกกติกาก่อน
ก็เดี๋ยว นับ1 ถึง 3ใครยกมือก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวจะพยายาม มองให้ดีที่สุด
เดี๋ยวแล้วมันต่างกับโอมตรงไหนอ่ะ
พี่โอมจับหูไง
อ๋อพี่โอมจับหู
งั้น
เราไม่ต้องจับ
เอามือไว้ข้างลำตัวครับ
เราจับอย่างอื่น
เอามือไว้ข้างลำตัว
น้องฟุกลุกเลยเดี๋ยวมองเห็นไม่ชัดลูก
ได้ครับ
น่ารัก
โอเคนะครับพร้อมไหมครับ1 2 3โอ้
อุ้ยคนนี้เขาไม่บอกแต่พร้อมกันหมดเลยอ่ะปุ๊กพี่ไม่รู้จะช่วยยังไงดี
ยากครับ
อีกทีไหมนับอีกทีหนึ่งเมื่อกี้ซ้อมรันกู
เอาเมื่อกี้สองขออีกรอบนึงแล้วกันครับ
แฟนคลับจะมาตบพี่แล้วนะตอนนี้
1
เดี๋
2
ยว
ครับ
ฟุกนับ1 ถึง 3ใช่ไหม
1 ถึง 3ครับ
น้องฟุกก็นับแบบ1 2 5 8 7
ลง3เมื่อไหร่
ลง3เมื่อไหร่อย่างนี้ดีกว่าเราก็วัดทักษะ
โอเค
อ๋อสรุปตัวเองลืมเอง
ความเร็ว กติกามาจากแม่เอง
ดีครับ3
อุ๊ย
เสื้อขาวครับผม
ที่เสื้อขาวถือโทรศัพท์สีเขียวกอดกล้องอยู่สบายกระเป๋าข้างนะคะ
สติดีมากนะ
ใช่
อ๋อเพราะว่าคุยกันอยู่เพลินๆ
ครับผม
search Google กันเลยทีเดียว เอาให้ถูกกันแม่
ทวนคำถามไหมครับหรือว่าได้เอาคำตอบเลยใช่ไหมครับอ๋อโอเคครับ
งานมหกรรมนิยายนานาชาติและมหกรรมนิยายวายระดับชาติ 2022
เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ แสดงความยินดีแล้วก็แหวกว่ายขอทางออกมารับรางวัลได้เลยนะคะได้เป็นที่คล้องประตูค่ะจากซีรีส์แล้วก็นิยายเรื่อง 609 Bedtime Story